โดยปกติแล้วนะครับการปลูกมะกรูดของเราเราจะใช้ใบเป็นหลักนะครับส่วนผลของมะกรูดเนี่ยเราไม่ค่อยจะได้นำมาใช้ประโยชน์มากสักเท่าไหร่วันนี้เราก็เลยจะเป็นการทำน้ำหมักจากผลมะกรูดเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการไล่แมลงสำหรับคนที่ทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครับสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เราหั่นมะกรูดมะกรูดที่เรานำมาใช้ในการหมักนะครับตัวนี้ให้เราใช้มะกรูดที่แก่แล้วหลังจากที่เราหั่นมะกรูดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมะกรูดลงไปในภาชนะหมักนะครับให้เราเติมน้ำลงไปพอท่วมจากนั้นให้เราเติมจุลินทรีย์ลงไปจุลินทรีย์เราจะใช้หนึ่งช้อนต่อไปจะเป็นกากน้ำตาลอีกหนึ่งช้อน เมื่อใส่ลงไปแล้วนะครับเราควรที่จะคนให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราปิดฝาให้สนิทตัวนี้ในขั้นตอนการหมักเนี่ยเราจะเก็บไว้ในที่ร่มเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วนก็คือน้ำหมักมะกรูดห้าสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรใช้ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มให้โดนทุกส่วนของต้นไม้ที่เราต้องการที่จะฉีดพ่นซึ่งการใช้น้ำหมักมะกรูดเพื่อที่จะกำจัดพวกแมลงพวกเพลี้ยต่างๆแล้วก็สามารถที่จะไล่แมลงต่างๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับไม่มีสารตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม เทคนิคการทำน้ำหมักมะกรูดไล่แมลงเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำน้ำหมักมะกรูดไล่แมลงโดยปกติแล้วนะครับการปลูกมะกรูดของเราเราจะใช้ใบเป็นหลักส่วนผลของมะกรูดเนี่ยเราไม่ค่อยจะได้นำมาใช้ประโยชน์มากสักเท่าไหร่วันนี้เราก็เลยจะนำเทคนิคการทำน้ำหมักมะกรูดไล่แมลงมานำเสนอเป็นการทำน้ำหมักจากผลมะกรูดเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการไล่แมลงสำหรับคนที่ทำการเกษตรแบบอินทรีย์เพราะว่าตัวของผลมะกรูดเนี่ยจะมีส่วนของน้ำมันหอมระเหยเป็นจำนวนมากนะครับอยู่ตามผิวของมะกรูดแล้วก็จะมีความเปรี้ยวของเนื้อมะกรูดของน้ำมะกรูดตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการไล่และการกำจัดพวกเพลี้ยต่างๆได้ดีซึ่งเราสามารถที่จะนำเอาคุณสมบัติของน้ำของมะกรูดแล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ตามผิวมะกรูดเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการไล่และการกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆได้ดีสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับเราจะใช้มะกรูดหนึ่งกิโลแล้วก็จะมีจุลินทรีย์นะครับตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราจะใช้หนึ่งช้อนแล้วก็มีกากน้ำตาลเราจะใช้หนึ่งช้อนแล้วก็จะมีน้ำนะครับเป็นน้ำเปล่าเราจะเอาไว้เติมแล้วก็จะมีช้อนเอาไว้ตวงมีมีดนะครับแล้วก็มีภาชนะหมักพร้อมฝาปิดน้ำเราจะเติมแค่พอท่วมนะครับจุลินทรีย์วันนี้เราจะใช้เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยอัตราส่วนในการใช้ก็คือเราจะใช้หนึ่งช้อนนะครับถ้าเกิดไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราสามารถที่จะใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นแทนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์เปลือกสับปะรดจุลินทรีย์จาวปลวกหรือจะเป็นจุลินทรีย์ อี เอ็ม เราก็สามารถที่จะใช้ได้ ครับสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เราหั่นมะกรูดมะกรูดที่เรานำมาใช้ในการหมักนะครับจะเป็นมะกรูดแก่หรือมะกรูดที่สุกเราไม่ควรที่จะใช้มะกรูดอ่อนจนเกินไปตัวนี้ให้เราใช้มะกรูดที่แก่แล้วเราสามารถที่จะหั่นเป็นชิ้นนะครับเพื่อที่จะให้มีการย่อยสลายได้ง่าย หลังจากที่เราหั่นมะกรูดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมะกรูดลงไปในภาชนะหมัก หลังจากที่เรานำมะกรูดใส่ในภาชนะหมักเรียบร้อยนะครับให้เราเติมน้ำลงไปนะครับเติมน้ำลงไปพอท่วมนะครับ จากนั้นให้เราเติมจุลินทรีย์ลงไปจุลินทรีย์เราจะใช้หนึ่งช้อนถ้าเกิดมีเยอะเราทำเองเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในปริมาณที่มากขึ้นได้ แล้วก็ตัวกากน้ำตาลต่อไปจะเป็นกากน้ำตาลอีกหนึ่งช้อนเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการขยายตัวของจุลินทรีย์ให้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อใส่ลงไปแล้วนะครับเราควรที่จะคนให้กากน้ำตาลเนี่ยละลาย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราปิดฝาให้สนิทตัวนี้เพื่อที่จะป้องกันพวกแมลงต่างๆลงไปวางไข่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนในการทำ หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับในขั้นตอนการหมักเนี่ยเราจะเก็บไว้ในที่ร่มเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับซึ่งในระหว่างการหมักเราจะไม่มีการเปิดฝาคนแค่ปล่อยให้น้ำท่วมแล้วก็ให้เขาหมักเองโดยธรรมชาติกระบวนการของการย่อยสลายต่างๆก็จะเกิดจากจุลินทรีย์ซึ่งหลังจากหนึ่งสัปดาห์แล้วเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้หรือเราจะหมักให้นานกว่านั้นก็ได้ตัวน้ำหมักจากมะกรูดนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้เป็นเวลาหนึ่งปีสำหรับเศษที่เหลือนะครับเราสามารถที่จะนำไปทำเป็นวัสดุบำรุงดิน หรือนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้หรือจะนำไปโรยบริเวณโคนต้นไม้เพื่อที่จะเป็นการไล่แมลงไปในตัวเลยก็ได้สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะใช้ในการผสมกับน้ำเพื่อที่จะฉีดพ่นพืชผักต่างๆรวมไปถึงไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถางและก็ไม้ผลด้วยตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วนก็คือน้ำหมักมะกรูด ห้าสิบซีซี ต่อน้ำสิบลิตรใช้ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มให้โดนทุกส่วนของต้นไม้ที่เราต้องการที่จะฉีดพ่นนะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นควรที่จะเป็นช่วงเช้าที่มีอากาศเย็นหรือเป็นช่วงเย็นก็คือแสงแดดไม่แรงจนเกินไปแล้วก็ความชื้นในอากาศค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งเราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับสามารถที่จะใช้ได้ทุกสัปดาห์สำหรับน้ำหมักมะกรูดนะครับเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวที่เราทานใบผักสวนครัวที่เราทานดอกผักสวนครัวที่เราทานผลเราก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วก็เรายังสามารถที่จะใช้ได้กับพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถางต่างๆเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยป้องกันแมลงต่างๆรวมไปถึงไม้ผลเราก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกัน ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของน้ำหมักมะกรูดไล่แมลงที่หมักแล้วพร้อมที่จะใช้งานแล้ว หลังจากที่เราหมักแล้วนะครับเราจะได้น้ำที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีกลิ่นหอมของมะกรูดเป็นน้ำมันหอมระเหยจากผิวของมะกรูดโดยตรงเมื่อเราหมักพร้อมที่จะใช้งานแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เราจะใช้ในการผสมน้ำ ฉีดพ่นไล่แมลงต่างๆนะครับเป็นการไล่เป็นการป้องกันพวกแมลงต่างๆได้ดี จะส่วนที่เป็นน้ำไปผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ใช้ฉีดพ่นพืชผักต่างๆซึ่งเวลาในการฉีดพ่นเนี่ย ควรที่จะเป็นช่วง เย็นๆนะครับเป็นช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายก็ได้นะครับจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไป เมื่อเราเติมน้ำเสร็จนะครับเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ฉีดกับพืชผักได้ทุกชนิดนะครับตัวนี้ แล้วก็พยายามฉีดพ่นให้ทั่วให้โดนทุกส่วนนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำน้ำหมักมะกรูดเพื่อที่จะกำจัดและขับไล่แมลงต่างๆนะครับตัวน้ำหมักมะกรูดเนี่ยจะมีคุณสมบัติของน้ำหมักรสเปรี้ยวเราสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยอ่อนไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนถั่วพวกเพลี้ยอ่อนต่างๆที่อยู่ตามพืชผักสวนครัวต่างๆที่เราปลูกไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้กับพวกเพลี้ยต่างๆที่ขึ้นตามไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถางได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะใช้ป้องกันและขับไล่แมลงไม่ว่าจะเป็นพวกผีเสื้อกลางคืนพวกแมลงปีกแข็งต่างๆที่ออกหากินเวลากลางคืนเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของน้ำหมักมะกรูดนะครับโดยอาศัยคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยในผิวของมะกรูดเนี่ยไปใช้เป็นตัวขับไล่ส่วนคุณสมบัติที่เป็นเรื่องของน้ำหมักรสเปรี้ยวนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการป้องกันเพลี้ยกำจัดเพลี้ยได้เป็นอย่างดีเทคนิคการทำน้ำหมักมะกรูดไล่แมลงเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ